ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวปืน OTS 126 กันนะครับ โดยเจ้าปืน OTS นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู stat เบื้องต้นก่อนนะครับ โดยปืนนี้เนี่ยจะปลดล็อกที่ rank 48 นะครับ damage ของมันเนี่ยในระยะใกล้นะครับก็จะอยู่ที่ 37 นะครับ damage ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 นะครับ fire rate นะครับอยู่ที่ 600 แล้วก็กระสุนเนี่ยมีทั้งหมด 44 นัดนะครับ มีกระสุนสำรองอยู่ที่ 176 นัด แล้วก็ fire mode นะครับจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ มี auto กับ semi นั่นเอง Advanced Stat นะครับก็คูณหัวก็ 1.40 นะครับ คูณตัวก็ 1.00 นั่นเอง ส่วนของแต่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็ Optic นะครับให้ติดเป็น Reflex Sight นะครับ Barrel เนี่ยให้ติดเป็น T Brake นะครับ Under Barrel เนี่ยให้ติดเป็น Folding Grip นะครับ หรือใส่เป็น Pistol Grip ก็ได้นะครับ Other นะครับก็ติดเป็น Green Laser นะครับ กระสุนเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เป็น Super Armor Piercing นั่นเอง และใครไม่ใส่เนี่ยระยะการยิงเนี่ยมันก็จะไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครอยากจะเจาะกำแพงหรือไม่เจาะกำแพงก็แล้วแต่นะครับ นี่เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ ถือว่ามันเป็นปืนที่มีกระสุนที่เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็แรงดีดเนี่ย ถ้าเราแต่งนะครับ มันก็จะกระจุกอยู่เป็นวงเล็ก ๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีแรงดีดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ประมาณนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยตัดช่วงเล่นคร่าวๆมาให้นะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผมเล่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แต่งอะไรเหมือนกับที่ผมแนะนำนะครับ ก็ยังไงก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ